หลอนทุกคืน
ที่หมู่บ้านเล็กๆในภาคอีสาน มีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับผีปอบ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นวิญญาณชั่วร้ายที่สิงสู่ในร่างมนุษย์ ปอบจะอาศัยอยู่กับชุมชนอย่างแนบเนียน แต่เมื่อเวลาผ่านไปความกระหายเลือดและเครื่องในของมันจะเริ่มแสดงออก ในอดีตมีหญิงชราคนหนึ่งชื่อยายจัน ผู้ถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบ ชาวบ้านไล่เธอออกจากหมู่บ้าน หลังจากมีคนพบศพสัตว์ถูกฉีกท้องในไร่มันสำปะหลังใกล้บ้านเธอ ตั้งแต่นั้นไร่แห่งนี้กลายเป็นที่เล่าลือว่ามีวิญญาณของยายจันสิงอยู่ และไม่มีใครกล้าเข้าไปแม้ในเวลากลางวัน ก้อง น้ำฝน เบียร์ และเจน เป็นเพื่อนสนิทที่ชอบการผจญภัย และถ่ายวิดีโอสำหรับช่อง YouTube พวกเขาได้ยินเรื่องเล่าจากชาวบ้านเกี่ยวกับไร่มันสำปะหลังร้าง และตัดสินใจมาพิสูจน์ความจริง ถ้าเราได้ถ่ายวิดีโอผีปอบจริงๆ ช่องเราต้องดังแน่ๆ ก้องพูดด้วยความตื่นเต้น ชาวบ้านเตือนพวกเขาไม่ให้เข้าไปในไร่ แต่กลุ่มเพื่อนคิดว่ามันเป็นเพียงตำนานที่คนแก่แต่งขึ้น เมื่อมาถึงไร่ในช่วงเย็น บรรยากาศรอบๆเงียบสงัดจนผิดปกติ แม้แต่เสียงแมลงก็ไม่มี รู้สึกเหมือนไร่นี้ไม่เคยมีคนเข้ามาเลย เจนพูดพลางมองรอบๆ พวกเขาเดินผ่านแปลงมันสำปะหลังที่ดูเหมือนไม่ได้เก็บเกี่ยวมาหลายปี จนมาถึงกระท่อมไม้หลังเล็กกลางไร่ นั่นไงบ้านของยายจัน น้ำฝนชี้ไปด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ภายในกระท่อมเต็มไปด้วยฝุ่นและซากสัตว์ที่ถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆกองอยู่มุมห้อง ขณะบีกำลังถ่ายวิดีโอ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากด้านหลัง พวกเธอมาเยี่ยมฉันหรอ เสียงของหญิงชราแหบพร่าดังออกมา ทุกคนหันไปมอง และพบร่างของยายจันนั่งอยู่มุมหนึ่งของห้อง เธอมีผิวซีดดวงตาสีแดงและเลือดไหลออกมาจากมุมปาก เราต้องออกไปจากที่นี่เจนตะโกน แต่เมื่อพวกเขาวิ่งออกจากกระท่อมเส้นทางในไร่กลับดูเปลี่ยนไป ทุกคนพยายามวิ่งหนีแต่ไม่ว่าจะไปทางไหนก็กลับมาที่กระท่อมเดิม ก้องเริ่มมีอาการแปลกๆเขาเริ่มพูดด้วยเสียงสั่นและหายใจแรง ฉันรู้สึกเหมือนมีบางอย่างในตัวฉัน ทันใดนั้นก้องล้มลงกับพื้น และเริ่มดิ้นทุรนทุรายเหมือนมีบางอย่างพยายามจะออกมาจากร่างของเขา ยายจันปรากฏตัวอีกครั้ง พร้อมกับพูดว่าขอบใจนะที่พาวิญญาณข้ากลับมา เบียร์ตัดสินใจหยิบกล้องมาถ่ายยายจัน ขณะที่น้ำฝนและเจนพยายามลากกล้องออกจากไร่ ยายจันเริ่มเดินตามพร้อมกับเสียงหัวเราะที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ข้าจะไม่ยอมให้พวกเจ้าออกไป เมื่อทุกอย่างดูเหมือนจะสิ้นหวัง เจนพบว่ามีต้นไม้เก่าๆที่มีเชือกผูกไว้ ดูเหมือนจะเป็นที่ที่ยายจันถูกขับไล่และผูกวิญญาณไว้ น้ำฝนรีบโยนไฟแช็กใส่เชือก เชือกขาดสะบั้นและเปลวไฟลุกขึ้น เงาของยายจันกรีดร้องอย่างเจ็บปวดก่อนจะสลายหายไป รุ่งเช้า กลุ่มเพื่อนเหลือเพียง3 คนที่รอดออกมาได้ แต่ก้องยังคงสลบและพูดถึงเสียงกระซิบในหัว เมื่อพวกเขาดูวิดีโอในกล้อง พวกเขาพบว่ามีบางอย่างผิดปกติในทุกเฟรม มีเงาของหญิงชราที่เดินตามพวกเขาไปทุกที่ ไร่มันสำปะหลังยังคงเงียบสงัด และชาวบ้านเล่าว่าแม้วิญญาณของยายจันจะถูกปลดปล่อย แต่วิญญาณของก้องอาจกลายเป็นปอบคนใหม่ที่เฝ้าดูไร่นี้ตลอดไป หากคุณได้ยินเสียงหัวเราะในไร่มันสำปะหลังร้าง อย่ามองหาที่มาของเสียง เพราะบางทีคุณอาจจะเป็นคนต่อไปที่ไม่สามารถออกมาได้ จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องเสียงหัวเราะในไร่ร้าง ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และกดติดตามพร้อมเปิดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆใหม่ทุกคืน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืม ทุกที่ที่คุณอยู่ อาจมีบางสิ่งเฝ้ามองคุณอยู่ก็ได้ สวัสดีครับ